ารย์หมูมองทิศทางดอกเบี้ยจะเป็นยังไงบ้างจากนี้ไปทั้งนอกแล้วก็ในประเทศ
น้อยลงเยอะ ผมว่าไม่ลด ผมว่าไม่ลดเลยรอบนี้ เหตุผลหนึ่งบาทอ่อนแล้วอ่อนมาหน่อยละสองนะครับเอ่อเฟดก็จะลดดอกเบี้ยน้อยลง
ครับ
ถูกไหมสามเงินเฟ้อก็เพิ่มขึ้น
อืม
แน่ๆ ดังนั้นเนี่ยกนงเอ่อแบงก์ชาติไม่มีเหตุผลเลย ที่จะต้องลดดอกเบี้ยรอบนี้
อืม
ผมฟันธงเลย
อืม สิบหก ตุลาไม่น่าจะ ถ้าคาดว่าไม่ลดดอกเบี้ยนโยบาย สิบหก ตุลา แล้วธันวาคมรอบปลายปีรอบสุดท้ายจะลดไหม กนง.บ้านเราอะ
ผมว่าลด ผมว่าลดครั้งสุดท้าย แต่ไม่ลดครั้งนี้ เหตุผลเพราะว่าผมว่าเขาอยากให้บาทไปสักสามห้าสามหกอันนี้ประการที่หนึ่งประการที่สองเนี่ยผมว่าเงินเฟ้อมันจะไม่ได้สูงมาก
อืม ไปทางอ่อน
เขาก็จะมีรูมในการที่จะเริ่มกระตุ้นเศรษฐกิจจริงจังแล้ว ผมคิดว่าครั้งนี้ไม่ลดแต่ครั้งหน้าลดครับ
เท่าไรครับครั้งหน้า ถ้าลด
โอ้ยผมว่าเต็มที่ก็สลึงเดียวครับ ไม่ต้องเป็นต้องลดเยอะครับ เราไม่ได้มีความรีบร้อนเหมือนกับเฟดครับ
อืม บาทจะกลับไปทางอ่อนประเดี๋ยวประด๋าวแล้วกลับไปแข็ง หรือว่าจะอ่อนยาวๆ มองทิศทางเงินบาทยังไงครับอาจารย์หมู
ไม่นะผมว่าอ่าสามสองก็ไปสาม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 ก็จะไปสามสี่แล้วในที่สุดก็ไปสามห้าสามหกแค่นั้นนะครับ ที่ผมมอง
ไป ไปทางอ่อนแล้วก็ไปหยุดแถวๆสามห้าสามหก
ใช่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 
งั้นงั้นช่วงนี้ก็ต้องกลับไปในธีมบาทอ่อนแล้วล่ะสิ
ครับ
ต้องเปลี่ยนจากบาทแข็งมาธีมบาทอ่อนหรือเปล่า
ถูกต้อง ถูกต้องครับ ถูกต้อง
อ๋อ